มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที ไม่แห้ง
ทำยังไงให้แห้งเร็วๆ เอามาตากให้โดนแสงแดดจะได้แห้งเร็วๆ
แห้งแล้ว
ทำไมแสงแดดทำให้เสื้อเปียกๆแห้งเร็วจัง พื้นเปียกๆเวลาโดนแสงแดดก็ค่อยๆแห้ง แล้วถ้าใส่น้ำในแก้วเยอะๆแบบนี้ล่ะ น้ำไม่หายไปเลย ไม่ร้อนด้วย ทำยังไงให้ร้อนกว่านี้ดี ของร้อนๆต้องให้ผู้ใหญ่ช่วย โอ้โห แป๊บเดียวน้ำหายไปหมดเลย แสดงว่าความร้อนทำให้น้ำหายไปได้จริงๆ ยิ่งร้อนมากๆ น้ำก็ยิ่งหายไปเร็วขึ้น เอ แล้วน้ำมันหายไปไหนเนอะ
มีคนเก่งคนไหนรู้บ้างว่าความร้อนทำให้น้ำหายไปได้ เก่งมาก เอ๊ะ แล้วใครบอกได้ว่าน้ำหายไปอยู่ไหนกันนะ
ต้องใช้น้ำร้อน ผู้ใหญ่ช่วยเราได้ มีควันออกมาด้วย มีความอุ่นๆออกมามันร้อนมากเลย อย่าเอามือเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันกระเด็นใส่ มีไอเต็มไปหมดเลย ข้างบนมีน้ำติดอยู่ด้วย ตรงนี้น้ำหยดลงไปในแก้วแล้ว
เด็กๆหาเจอแล้วว่าน้ำไม่ได้หายไปไหน แต่พอน้ำร้อนมากๆก็จะกลายเป็นไอลอยขึ้นไปข้างบน แล้วพอไอร้อนๆมาโดนพลาสติกที่ไม่ร้อน ก็เลยกลายเป็นน้ำใหม่ แล้วก็มารวมกัน หยดลงมาเหมือน
หมอนสนเลย
ใช่เลย และตอนนี้ดูเหมือนว่าเด็กๆจะไม่หยุดความสนุกไว้แค่นี้ซะแล้ว
ดึงอ่ะ เดี๋ยว เร็ว มา
เอ๊ะ น้ำสีแดงๆ แต่พอตกลงมากลายเป็น
คุณเป็นน้ำสีใสเหมือนเดิม โอ้โหเป็นน้ำสีใสเหมือนเดิมเลย
ฮะ ว้าว ความร้อนมีพลังพิเศษทำให้ของเปียกๆแห้งได้ เพราะเวลาของเปียกโดนความร้อน น้ำที่มีอยู่ก็ระเหยไป ยิ่งถ้าความร้อนโดนน้ำมากๆ น้ำก็ยิ่งระเหยไปมากๆ แต่มันไม่ได้หายไปไหนนะ เพราะมันจะไปรวมตัวกันเป็นเมฆบนท้องฟ้า แล้วก็กลายเป็นน้ำฝนตกลงมาอีกที น่าทึ่งไหมล่ะ เรื่องสนุกแบบนี้มีอยู่ทุกทีที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้าจ้า
มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ